วันนี้เรามาร้านออกเสียงว่าไงนะ วาโถ ไหนออกเสียงที่วาโถ
วาโท
โอเค
อันนี้เป็นน้ำสมุนไพรเขาเรียกสามชื่นนะคะ เรียกง่ายๆก็คือสมุนไพรรวมจาก
สามชื่น สมุนไพรรวมมีอะไรบ้างพี่
มีเก๊กฮวยหลองกล้วยรากบัวจ้ะ
เก๊กฮวยหล่อหังกล้วยรากบัว
จ้ะ
อ่ะไปจัด เอากลับบ้านนะคะ
จ้า
มันอยู่ได้กี่วันคะ
แช่ตู้เย็นได้อาทิตย์หนึ่งนะคะ
โอเค งั้นอันนี้ ได้หนึ่งขวด
จ้ะ
โอเค
แต่อันนี้เป็นเซงเลี้ยง อันนี้ถ้าคนเป็นเบาหวานจะกินได้ลดน้ำตาลในเลือดได้
ลดน้ำตาลในเลือดมันเป็นสมุนไพรกี่ตัว
จ้ะ เป็นสมุนไพร24 อย่างจ้ะ
อ๋อ โอเค อ่ะ
จ้ะ เอาอะไรเพิ่มไหมคะ
ก็เอาเพิ่มค่ะ เอาอันนั้นเพิ่มอีก
เอาเซงเลี้ยงเหรอคะ
หนึ่งหนึ่ง แล้วก็อันนี้เพิ่มด้วยอีกสองนะ
อันนี้ได้มาอร่อย
ใช่ใช่
แต่ตัวนี้จะดีมากเลยตัวน้ำขม
น้ำขม
จ้ะแต่ว่าจะมาขมมากเลยนะคะ
ขมมากเลยมา
จ้ะ มันสมุนไพรยาจีน36 อย่าง
อ๋อเหรอ36อย่างเลยเหรอ อ่ะลองหนึ่งค่ะ
โทษนะจ๊ะ
ก็ขอโทษพี่ตามสบาย เอาน้ำขมด้วยนะ อ่ะเพิ่มสามชื่นกลับบ้านไปฝากคนที่รัก เพื่อสุขภาพดี
อร่อยแล้วก็มาอุดหนุนหนูต่อนะคะ
เอออร่อยด้วยสามชื่น เรากำลังซื้อเพิ่ม น้ำสมุนไพรร้านนี้กี่ปีแล้วคะ
94 ปีจ้ะ
50 ปีเหรอคะ
94
94 ปี
นี่เจ้าของร้านจ้ะ
ว้าวค่ะ หนูเห็นในทีวีอยู่ <laughs> แต่หนูก็มาทานตอนเด็กๆก็ทานนะ เพราะว่าทำเรียนอยู่ตรงนี้เอง
ข้างหลังอะไรจ๊ะ
เราไปอยู่ไหนแล้วครับ
พี่อันไหนพี่พูดดิ มันคืออะไรนะคะ
อันนี้เป็นจับเลี้ยงใส่มะนาวแล้วก็ใส่
จับเลี้ยงใส่มะนาว
อัญชันเพิ่ม ใส่อัญชันเพิ่ม
โหหน้าร้อนอย่างงี้ต้องกินเลยต้องดื่มเลย
ครับ
พี่จัดมาเลยค่ะ
ครับแล้วก็อันนี้บวยน้ำผึ้ง
บวยน้ำผึ้ง
อันนี้ตอนนี้ขายดีสุดตอนนี้
อ๋อเหรอเออน่ากินเออมันน่ากินทุกอันเลยอ่ะ
ครับผมแล้วก็กระเจี๊ยบพุทราจีน
แต่อยากลองไอ้นี่ก่อนค่ะ
อะไร
จับเลี้ยงค่ะ
จับเลี้ยงถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ดี
ถ้วยเล็กก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะลองไอ้นี่ด้วย บวยน้ำผึ้งอ่ะ
ครับ
นี่หนูก็ซื้อกลับบ้านหลายขวดแล้วนะ แต่อันนี้เราต้องกินเลยเนาะ
ใช่ครับ
ว้าวว้าวว้าวอันนี้คือจับเลี้ยงเป็น อะไรนะ
จับเลี้ยงใส่มะนาวใส่อัญชัน
ใส่มะนาว ใส่อัญชัน เออ ขอบคุณค่ะ
ลองดูครับ
โอ้ very good อ่ะเดี๋ยวลอง
ลองนะครับ
โอ้ยกินตอนหน้าร้อนอย่างเงี้ยนะ ชื่นใจมากแล้วคงต้องมาบางรักบ่อยๆแล้วเธอ สาวเราต้องมากันบ่อยๆเลยเนี่ย ยันวายุนเนี่ยนะ
ต้องเลย2474
2474ป้ายอันนี้นะคะ
ครับ
โอ้โห ประมาณ90
4
4
พศ 2474
งวดนี้ 94อ๋อ นี่ไง นี่ไง มีเบอร์ด้วย 2474 เห็นไหมเนี่ย จำหน่าย ยา อ๋อ เป็นยาด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
ว่าโถ เป็นยาจีนเหรอคะพี่
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วเราก็มาทำเป็นน้ำสมุนไพร ยาดองน้ำส้ม แก้ช้ำบวม น้ำยาขม แก้ร้อนใน ยาเม็ด แก้ช้ำใน ว้าว โอ้ยดีใจที่มีร้านสุขภาพแบบนี้นะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวมาอุดหนุนใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ